นี้พอสมควรนะฮะก็พอมองออกทีนี้ว่า
อ่าค่ะวิศวกร
แล้วทีนี้ว่าไอ้โครงการที่ถูกผลักดันออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของประชาชนและของประเทศชาติ ยกตัวอย่างว่า ผมชอบใจว่า ท่านสสชูวิทย์
ค่ะ
ที่ท่านอภิปรายในสภาแล้วก็พูดถึง Airport Link ใช่ไหม
ค่ะ
20,000 ล้านอ่ะ มันคือเขาดันงบก่อสร้างออกมามีการฉกฉวยสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว30 40 50ก็ว่าไป
ค่ะ
แต่ไอตัวที่สร้างเนี่ยมันไม่ได้เกิดมูลค่าจริงเพราะมันจะมีท่าเรือน้ำลึกมีแลนบริดจ์มีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งสร้างเนี่ยเพื่อที่จะหนึ่งก็คือว่า มันได้มีการชักส่วนตรงนั้น
ค่ะ
และสองเนี่ยก็คือว่า ไอ้บริษัทใหญ่ๆที่ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยก็ได้กำไรตรงจากโครงการอีก
อ่าใช่
ลักษณะนี้และไอ้ตัวโครงการเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์ ของสังคม
ค่ะ
ว่าเงินความมั่งคั่งของสังคมที่ลงตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาได้จริงเพราะมันก็เป็นโครงการร้างไปหมด
อ่าสังคมจะได้รับอะไรบ้าง ค่ะ
แอร์พอร์ตลิงก์ก็พูดได้ ค่อนปากว่าเป็นแอร์พอร์ตลิงก์ร้างเพราะมันไม่ส
ค่ะ อ่ามีสักกี่คนที่ได้ใช้
มประโยชน์หรือหลายๆพื้นที่จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ทางใต้นี่ท่าเรือน้ำลึกนี่ก็มีอยู่ 2-3 จุดเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ไม่เกิดประโยชน์นะนอกจากท่าเรือน้ำลึกสงขลา แล้วก็แลนบริดจ์อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ทุ่มเป็นหมื่นหมื่นล้านแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็มัน ไม่สอดคล้องกับ มูลค่าที่ลงไปกับ การใช้ประโยชน์และผลตอบรับที่กลับมาสู่สังคมกลับมาสู่ประชาชนกลับมาสู่ประเทศชาติเพราะการเป็นการลงทุนที่ศูนย์เปล่า
ศูนย์เปล่า
ลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
นี่ก็อันนี้เราพูดถึงหัวข้อพัฒนาการของระบบประชาธิปไตยทีนี้ว่า
ค่ะ ประชาธิปไตยค่ะ
พอเป็นอย่างนี้พับเนี่ย ไอ้ที่ผมใช้คำว่า สมคบกับต่างชาติและผูกขาดภายในเนี่ย
ค่ะ
มันช่วงหลังเนี่ยที่เราเรียกกันว่าทุนทรราชหรือว่าเผด็จการทุนสามานเนี่ย
ทุนสามาน อืม
ก็ความหมายก็คือว่าคือคนที่ได้ประโยชน์จากระบบอำนาจรัฐเนี่ยระบบประชาธิปไตยทุนหรือเผด็จการทุนสามานเนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่า ได้ประโยชน์โดยระบบที่เอื้ออำนวยให้
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นหัวหมูทะลวงฟันของระบบทุนก็คือเข้ามาเผด็จอำนาจรัฐเองเนี่ย ก็เหมือนระบบ อำนาจรัฐของระบบทุนทักษิณนี่แหละตอนนี้
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเข้ามาเนี่ยเพื่อมาฉกฉวยประโยชน์จริงจากการทุจริตเชิงนโยบาย
หมายความว่า
เพราะว่าทุนโทษนะทุนของระบบเนี้ย
ค่ะ
มันไม่มีฐานการผลิตจริง
หมายความว่ายังไงคะไม่มีฐานการผลิตจริง
ไม่มีฐานการผลิตจริงความหมายก็คืออย่างเหมือนบริษัทเครือใหญ่ๆผมไม่ออกชื่อนะฮะ
ค่ะ
ที่ผลิตเกี่ยวกับ ทางเกษต
ค่ะ
รอาหารสัตว์
อ่า
แล้วก็เลี้ยงสัตว์ปุ๋ยเผยอะไรเงี้ยมันมีฐานการผลิตจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าระบบ อำนาจรัฐของสังคมเราที่มันเอื้ออำนวยให้ก็คือทำให้เขาผูกขาดได้
อ
แม้กระทั่งว่าผูกขาดไปลามไปจนถึงว่าผูกขาด
ื ม
การซื้อขายของกินของใช้
ค่ะ ทั้งประเทศต้องขึ้นอยู่กับเขา
จน กระทั่งว่าร้านขายของชำนี่เจ๊งไปหมดแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมมันก็มีระบบแฟรนไชส์มีระบบอะไรอันนี้เราไม่ออกชื่อนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าที่เขาทำได้อย่างนั้นก็คือระบบอำนาจรัฐมันเอื้ออำนวยให้เขาถูกไหมไอ้อย่างนี้หมายความว่าทั้งผูกขาดแล้วก็เป็นระบบทุนก็มันถือว่าทุนสามานเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าใช้อำนาจรัฐทางอ้อม
ค่ะ
มันต่างกับระบบทุนทรราชที่เข้ามาประดิษฐ์อำนาจรัฐ
ค่ะ
แล้วก็ มา กระชับอำนาจและก็มาพัฒนาอำนาจเพื่อสร้างระบบของตัวเองขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าจะสะท้อนว่าณวันนี้ประชาธิปไตยมาจนถึงปัจจุบันละ 50 กว่าปีเนี่ยนะคะตั้งแต่2475จนถึงวันนี้2556
ครับ ครับ ครับ
คุณสุคมมองว่าประชาธิปไตยของไทยนะวันนี้มันงอกเงยเจริญงอกงามสักแค่ไหน
ครับ
ถ้า100%ให้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
คือ มันพัฒนาควบคู่ไปสองด้าน
ค่ะ
หนึ่งก็คือระบบของทุนเนี่ยระบบประชาธิปไตยของทุนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยที่ เขาจะต้องเขาปิดไม่ได้ก็คือสิทธิและเสรีภาพ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะเนี่ยไอ้ส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนที่ทำให้ภาคส่วนประชาชนเนี่ยมันใช้อำนาจอธิปไตยโดยการใช้ประชาธิปไตยทางตรงได้
ค่ะ
คุณเข้าไปในระบบ ประชาธิปไตยแบบตัวแทนแบบการเลือกตั้งไม่ได้เข้าไปในรัฐสภาไม่ได้เข้าไปเป็นรัฐบาลไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่ามันก็พอจะมีช่องให้ใช้ อำนาจอธิปไตยของปวงชนที่เป็นประชาธิปไตยทางตรงเพราะว่า สิทธิเสรีภาพหลายส่วนที่ระบบประชาธิปไตยของทุนเนี่ยมันต้องเปิดให้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เพื่อขยาย ความเอางานเอาการของพลังการผลิตที่ร่วมอยู่ในระบบ
ค่ะ
ผมพูดอาจจะลึกไปนิดนึงนะฮะจริงก็ไม่ลึกหรอก
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ ค่ะก็คือมันไปกระตุ้นทำให้คนทำงานเนี่ยอยากทำงาน
ครับ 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 ทีนี้ว่าพอเป็นอย่างนี้พับเนี่ยมาก็ว่า ระบบทุนใหญ่หรือพรรคการเมืองที่เข้าไปถือครองอำนาจรัฐอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เมื่อจุดมุ่งหมายเนี่ยมันก็ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนเนี่ยพอมันได้อำนาจแล้วมันก็ยิ่งคิดการใหญ่ แต่คนพวกนี้เนี่ย อันดับแรกเนี่ยผมเชื่อว่าพลวัตของการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยของกระแสโลกของระบบการเมืองในแต่ละสังคมเนี่ยมันต้องเดินไปข้างหน้า
ค่ะ
ทราชทั้งหลายเนี่ยไม่เคยเอาชนะประชาชนได้สุดท้ายต้องแพ้พ่ายแพ้ประชาชนทุกตัว
แพ้ อืม ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงเพราะแต่สังคมไทยเราเนี่ยมันกำลังอยู่ในพลวัตช่วงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การเคลื่อนขับเคลื่อนของฝ่ายประชาชนเนี่ยที่ต่อต้านหรือคัดค้านหรือขับไล่รัฐบาลทุนสามานเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นพลวัตของมันเป็นพลวัตของมันแล้วก็ แล้วก็สุดท้ายประชาชนต้องชนะ ประเทศไทยมันจะต้องก้าวไปข้างหน้า ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าพอยิ่งมันเข้าไปกระชับอำนาจเนี่ยหลายเรื่องหลายราวเนี่ยเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นมากมาย
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยใครก็มองเห็นได้ว่ามันไม่มีคุณภาพเลย นายกก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือพูดง่ายว่า ไม่โง่ก็บ้า มีอยู่สองระดับ
ค่ะ
มันไม่ใช่คนที่มีคุณภาพมีศักยภาพก่อนนะคุณธรรมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกเรื่อง
ไอ้ตัวนี้ไม่มีแล้วคุณธรรมไม่มีเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็เป็นรัฐบาลบ้าบอคอแตกเลย
ค่ะ แล้วใหญ่เลย ค่ะ ช่วงสุดท้ายค่ะ
ครับ
ทีนี้สะท้อนมาแล้วว่าประชาธิปไตยของไทยนะวันนี้ก็ทุนต่างๆเนี่ยมาครอบงำแล้วก็นำไปใช้ผลประโยชน์กับธุรกิจของตัวเองกับกลุ่มของตัวเองกลุ่มคนของเขา
ครับ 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 ครับ
มีอะไรที่จะฝากถึงประชาชนบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วถ้าขึ้นบนเวทีเนี่ยผมก็จะขึ้นด้วยกลอนจบด้วยกลอนนะฮะครับครับ
ค่ะ จบได้เลยค่ะด้วยกลอน
ก็ขออนุญาตอ่านกลอนที่เตรียมมา
ซึ่งคุณสุคมแต่งเองด้วย
ครับครับ
ค่ะ
ก็เป็นกลอนที่พูดถึง ระบบคิดของพวกเราอะนะฮะที่คิดว่ามาถึงจุดที่เรา
ค่ะ
ต้อง ต่อสู้กับ ระบบทุนทรราชที่ถือครองอำนาจอยู่ทีนี้ว่า
ค่ะ
ผมใช้คำพูดว่าเดิมพันเนี้ยระหว่างภาคประชาชนกับระบบอำนาจรัฐของทุนสามานเนี่ยมันกำลังจะก้าวข้ามเดิมพันของอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจ ไปสู่เดิมพันของชีวิตและวิญญาณ
ด้วยกลอนบทนี้ค่ะ
ผมใช้คำว่าเดิมพันด้วยชีวิตและวิญญาณ ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เมื่อรัฐทุนสามานมันพยอง ใช้อำนาจเผด็จการอันลำพอง แล้วปกครองอย่างกดขี่เบียดบีทา เผด็จการด้วยช่อฉนใช้กฎหมาย เผด็จการอย่างเลวร้ายคล้ายหมาบ้า ทุจริตผิดศีลธรรมทำจัญญา มันทายท้าทั่วสังคมอย่างสมบูรณ์ ธรณีนี่นี้จงเป็นพยาน ข้าจะต้านจนถึงวันเอ็งดับศูนย์ เอ็งชนะเอ็งครองไทยได้สมบูรณ์ ถ้าเอ็งแพ้คือดับศูนย์ตระกูลชิน เดิมพันอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจ เดิมพันแห่งชีวิต กับทักษิณ ถ้าเอ็งแพ้รับโทษทันประหารสิ้น ประชาชนทั้งแผ่นดินจะชิงชัย
ชัดเจนนะคะค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะพัชชาธนาฤกษ์ค่ะและคุณสุคมศรีนวลก็ต้องลาไปก่อนขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ในช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกับอาจารย์ได้ฤกษ์นะคะหมื่นนาอานพร้อมกับอาจารย์สมศักดิ์โกไสยสุขค่ะสำหรับพัชชาในช่วงนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ที่เวทีเดินทางไกลกอบกู้และอาณาจักรไทยนะครับกับประเด็นที่เรากำลังพูดถึงการปกป้องแผ่นดินการปกป้องศาลรัฐธรรมนูญการปกป้องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และสิ่งที่เราเห็นอยู่ในเวลานี้ก็คือบทบาทของนักการเมืองที่เข้าไปแทรกแซงอยู่ในทุกกระบวนการและหลังสุดก็มีการพูดในเป็นนัยยะว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไม่ยุติธรรมวันนี้ก็จะได้คุยกับท่านสมศักดิ์โกศลสุขนะครับซึ่งท่านเป็นที่ยอมรับในกระบวนการแรงงานโดยเฉพาะประเทศเยอรมันซึ่งเป็นบทบาทอันหนึ่งที่เกี่ยวกับศาลเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
ครับวันนี้ต้องเชิญ มาพูดคุยเนื่องจากว่ามันมีข่าวจากโพสต์ทูเดย์
ครับ
พูดถึงอินไซต์ที่ประชุมครม.วันที่ 21 พฤษภาคม บอกว่าจะมีการเตรียมใช้รายงานผลการดำเนินการของกระทรวงยุติธรรมเพื่อจะอัด ศาลฎีกาแผนกคดีการเมืองบนเวทีโลก ซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกล่าวในที่ประชุมว่า อยากใช้เวทีนี้ในการสะท้อนให้เห็นข้อเท็จจริงในประเทศเราในเรื่องอำนาจการพิจารณาคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่า เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนหรือไม่ และการพิจารณาคดีเป็นไปตามกระบวนการ ยุติธรรมสากลหรือไม่ ฟังตรงนี้ท่านสมศักดิ์มองยังไงครับ
ผมไม่ได้สงสัยอะไรเลยนะครับเพราะว่ารู้ว่าที่จริงประชาชนทั้งประเทศนี้ก็รู้ว่านักการเมืองกลุ่มที่มีบทบาทอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับ
เป็นที่ไม่ยอมรับ โพลทุกสำนัก ทุกที่ทุกคนทุกแห่งก็บอกว่าบ้านเมืองเนี่ย แม้แต่อาชีพนักการเมืองปัจจุบันเนี่ย คนยังรังเกียจ
ครับ
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ถามเด็กๆนะว่า ถ้าโตขึ้นจะทำอะไร
ครับ
มีคนตอบว่าจะเป็นนักการเมือง 0.04%
ไม่ <laughs> มีใครอยากเป็นเลย
ไม่มีใครอยากเป็นอันนี้
ครับ อันนี้ก็เป็นนัยยะสำคัญ
นัยยะนี้ก็หมายความว่าในกระบวนการ10 ปีมาเนี่ยที่พวกนี้เข้ามามีบทบาทมามีอำนาจอยู่เนี่ย คนก็เห็นแล้วว่ามันมีแต่ความ เสื่อมเสียเหลวแหลกมีการทุจริตมีการคอร์รัปชันไม่มีศีลธรรม
ครับ
แล้วไปโชว์ตัวอยู่ในสภาเนี่ย เห็นไหม
ครับ
พูดในสภาไม่มาประชุม ตอกบัตรแทน
ครับ
แล้วก็ เวลาประชุม วันที่4 ตุลาคมเนี่ยผมจำได้เลยนะเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ
ที่นักโทษหนีคดีมาฮ่องกงพวกนี้ไปหมดเลยสภาล่มเลย
ครับ
เพราะฝ่ายรัฐบาลคือเสียงข้างมากเมื่อฝ่ายรัฐบาลไม่อยู่มันก็สภาก็ล่ม อันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่า เป้าหมายของพวกนี้ก็คือ วันนี้เป็นที่รู้ทั้งที่รู้กันหมดแล้วแหละ นะว่า ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นทำงานเพื่อนักโทษเพื่อที่จะนิรโทษกรรมให้นักโทษและก็พรรคพวกที่ต่อสู้เพื่อนักโทษนะ
แสดงว่าตรงนั้นเป็นเป้าหมายสุดท้ายที่เขาอยากจะทำกระบวนการอะไรก็ได้ที่ไปถึงจุดที่สามารถทำให้เจ้านายเขากลับมาได้แบบเท่ๆไม่ว่าจะต้องเปิดศึกกับศาลกี่ศาล
ไม่ว่าคดี ถูกต้อง อันนี้
กระบวนการเคลื่อนไหวเท่าไหร่ก็ต้องเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายนี้
ใช่เพราะว่าเห็นไหมเขาบอกว่า ในการที่จะตอนนี้ยึดอำนาจได้อำนาจรัฐแล้ว
ครับ
ถ้าพูดภาษานี้นะไอ้ตอนที่เขาเคลื่อนไหว
ได้อำนาจรัฐได้อำนาจนิติบัญญัติ
ตอนชุมนุมเหมือนไหมตอนไล่ทุบไล่ตีอดีตนายกนักพิสิทธิ์นะ
ครับ ครับ
ที่เป็นฝ่ายค้านวันนี้เห็นไหมก็บอกว่าต้องทำให้ได้อำนาจรัฐการจะได้อำนาจรัฐต้องมีอะไรล่ะ
ครับ
หนึ่ง
แก้วสามประการ
แก้วสามประการนะอะไรบ้าง
มีพรรคการเมืองมีมวลชนจัดตั้งแล้วก็มีกองกำลัง ไม่ทราบฝ่าย
มีกองกำลังละแต่ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ทราบไว้ก่อน
กองกำลัง ไม่ทราบฝ่ายครับ
แต่ตอนนี้เขาทราบแล้วแหละ
ว่าเป็นฝ่ายไหน
ตอนนี้มีอำนาจรัฐแล้วบริหารประเทศ
ผลของคอปก็ชัดเจนว่าการสร้างสถานการณ์เกิดจากคนชุดดำซึ่งเป็นกองกำลัง
นะ
แล้วก็อยู่ในแฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนที่มีการชุมนุมครับ
ทีนี้ ตอนนี้มีเงินนะมีเงินก็สามารถจะได้รับการเลือกตั้ง
ครับ
เราเห็นไหมการเลือกตั้งในประเทศนี้ใครมีเงินมากก็ได้มาก ได้สสมากแล้วยังไปเอาที่จากพรรคอื่นเข้ามาร่วมได้อีก
ครับ
ก็เรียกว่าซื้อคนซื้อพรรคทำได้หมด ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็มีการเขาก็ต้องตั้งคำถามในคนที่ว่า โกงชาติโกงบ้านโกงเมืองไปเนี่ยว่าวันนี้เรามีอำนาจแล้วทำไมอ่ะนี่ฉันทำมาแล้ว
ครับ
ทำไมทำไม่ได้อ่ะของแค่นี้
เพราะมาจากการเลือกตั้ง
ช่วยฉันพ้นผิดไม่ได้ก็เลยพยายามที่จะเงื่อนไขก็คือมีวางแผ
ครับ
นก็คือว่าต้องถือว่าการเลือกตั้งนี่เป็น